คนบอกลดไขมันได้เราลดน้ำหนักได้ไหมนะคะกินลดความอ้วนกระชับสัดส่วนได้หรือเปล่านะคะแน่นอนว่ามีคนสนใจแน่นอนนะคะเพราะมีคำถามนี้มาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะก็อยากจะตอบก่อนนะคะว่าจริงๆเนี่ยในการออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทาง ยูนิลีเวอร์ไลฟ์ เนี่ยเน้นในเรื่องของให้มันช่วยในการลดไขมันและก็น้ำตาลในหลอดเลือดของเรานะคะแต่ถามว่ามันช่วยทำให้คุณ fit burn firm ขึ้นได้ไหมนะคะทำได้นะคะเนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนในการช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะคะสะสมตามร่างกายลึกๆแล้วคือมันไปกระตุ้นตัวรับน้ำดีอะค่ะแล้วน้ำดีตัวนี้มันจะไปทำให้ไขมันตามร่างกายเนี่ยดึงกลับมาใช้เป็นพลังงานทำให้เกิดการเผาผลาญมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีงานวิจัยนะคะที่เก็บจากกลุ่มคนคนหนึ่งนะคะที่ดูพวกแบบว่าเขามีพฤติกรรมเป็นอย่างไรแล้วหลังก่อนทานหลังทานเนี่ยน้ำหนักตัวเขาลดหรือเปล่าเชื่อไหมคะว่างานวิจัยเนี่ยพบว่าการทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ก็คือประมาณ3 เดือนเนาะ3 เดือนเนี่ยระดับของเขาเรียกว่าระดับไขมันในเลือดเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วและนอกจากนี้นะคะน้ำหนักตัวของอาสาสมัครที่เข้าการทดลองนี้เนี่ยลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันช่วยในการทำให้ท่าน fit burn firm ขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะการออกกำลังกายร่วมด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารก็จะช่วยให้ท่านลดน้ำหนักตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ